เราจะต้องประกาศให้คนไทยทั้งประเทศว่าลุกขึ้นมาการไม่สู้เนี่ยคือการยอมแพ้
การต่อต้านอำนาจเผด็จการเป็นสิทธิของประชาชนเจ้าของประเทศไม่ว่าใครก็ตามตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
พรรคร่วมฝ่ายค้านเราจะรับหลักการแห่งร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมนี้อย่างเป็นเอกฉันท์ครับ
รัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเป็นอุปสรรคขวากหนามเป็นพันธนาการที่ฉุดรั้งการพัฒนาประเทศเพราะบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญได้ถูกออกแบบไว้ให้เข้าข้างผู้มีอำนาจปกครองที่มาจากการรัฐประหาร
ท่านผู้นำพี่น้องประชาชนที่เคารพท่านเป็นแสงที่บอกความก้าวหน้าของประชาชนบอกว่าไม่ต้องการเห็นการรัฐประหารต้องการเขียนรัฐธรรมนูญบอกว่าให้ต่อต้านรัฐประหารปวงชนชาวไทยเป็นอำนาจอธิปไตยมันผู้ใดยึดอำนาจต้องมีความผิดมาตรา 261 เป็นเรื่องใหม่และเป็นเรื่องดีมากสมควรที่จะบัญญัติไว้อย่างยิ่งเขียนว่าบทบัญญัติในหมวดนี้มีสถานะเป็นกฎหมายจารีตประเพณีทางรัฐธรรมนูญและหลักการพื้นฐานของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยซึ่งมีผลใช้บังคับโดยตลอดแม้รัฐธรรมนูญนี้จะสิ้นผลไป ด้วยอำนาจอธรรมใดๆก็ตามให้มันเป็นกฎหมายจารีตประเพณีของรัฐธรรมนูญประเทศนี้ผมหวังว่าวันใดวันหนึ่งเมื่อประเทศชาติเป็นประชาธิปไตยกว่านี้บทบัญญัตินี้จะต้องถูกบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
พรรคร่วมฝ่ายค้านเราได้แสดงท่าทีไปชัดเจนว่าเราเป็นห่วงมากในการเคลื่อนไหวเรียกร้องเรื่องสิทธิเสรีภาพเรื่องความเสมอภาคเรื่องภราดรภาพเรื่องการปฏิรูปเรื่องรัฐธรรมนูญและที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมาตรงนั้นเองครับท่านนะครับรัฐธรรมนูญเราบอกว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กรต้องนำสู่ปฏิบัติการนำสู่ปฏิบัตินะท่านประธานครับมันจะเป็นเชื้อเป็นมูลเหตุของความรุนแรงตัวอย่างเกิดขึ้นจากการชุมนุมเมื่อวันที่ 14 ผู้ชุมนุมถูกกระสุน 3 คนโชคดีครับที่เราช่วยไว้ทันไม่ถึงแก่ชีวิตลักษณะอย่างนี้ท่านประธานครับมันได้อานัตหรือเหมือนกับได้รัฐธรรมนูญรับรองว่าฉันกระทำได้ในการที่จะลุกไล่ในการที่จะปราบปรามหรือแม้กระทั่งเจตนาที่จะเข่นฆ่าพี่น้องคนไทยด้วยกัน มันจะเกิดขึ้นมันก็จะลุกลามบานปลายเกิดวิกฤตทางการเมืองแน่ครับ